อนุมานสูตร เหตุที่ภิกษุเป็นผู้ว่ายากสอนยาก ที่เพสกะลาวัน ใกล้ตำบลสูงสุมารคิระ แคว้นภัคคะ วันหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะเรียกภิกษุทั้งหลายมาพร่ำสอนเรื่องการทำตนเป็นผู้ว่ายากสอนยาก และการทำตนเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายดังนี้ แม้ภิกษุจะได้ปวารณาตนให้ภิกษุอื่นว่ากล่าวตนได้ แต่เธอเป็นคนว่ายาก ประกอบด้วยธรรมที่ทำให้เป็นคนว่ายาก ไม่อดทนต่อคำพร่ำสอนโดยเคารพ เพื่อนพรหมจรรย์จึงไม่คิดว่าจะกล่าวพร่ำสอน และไม่คิดให้ความไว้วางใจในตัวเธอได้ เหตุที่ทำให้คนว่ายากสอนยาก หรือโทวจัสสกรณธรรมนั้นมี16อย่างคือ 1. มีความปรารถนาที่ชั่ว ลุอำนาจแห่งความปรารถนาอันชั่วนั้น 2. เป็นคนยกตนข่มผู้อื่น 3. เป็นคนมักโกรธ ถูกความโกรธครอบงำจิต 4. เป็นคนมักโกรธผูกโกรธโดยมีความโกรธเป็นเหตุ 5. เป็นคนมักโกรธระแวงจัดโดยมีความโกรธเป็นเหตุ 6. เป็นคนมักโกรธชอบใช้วาจาล่อแหลมให้โกรธ 7. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ให้ฟ้องก็โต้เถียงโจทย์ 8. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ฟ้องก็รุกรานโจทย์ 9. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ฟ้องก็ปรักปรำโจทย์ 10. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ฟ้องก็พูดกลบเกลื่อน พูดนอกเรื่อง แสดงความโกรธความมุ่งร้าย ความไม่เชื่อฟังให้ปรากฏ 11. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ฟ้องก็เลี่ยงหลบไม่ชี้แจงความประพฤติของตน 12. เป็นคนลบหลู่ตีเสมอ 13. เป็นคนริษยาตระหนี่ 14. เป็นคนโอ้อวดเจ้าเล่ห์ 15. เป็นคนกระด้างดูหมิ่นผู้อื่น 16. เป็นคนถือแต่ความเห็นของตน ถือรั้นหัวชนฝา พระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า แม้ภิกษุจะไม่ได้ปวารณาให้ใครว่ากล่าวตนได้ แต่เธอเป็นคนว่าง่ายสอนง่าย ประกอบด้วยโสวจัสสกรณธรรม มีคุณสมบัติเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย เป็นคนอดทน ตั้งใจรับฟังคำพร่ำสอน เพื่อนพรหมจรรย์ต่างก็จะเห็นว่าควรว่ากล่าวได้พร่ำสอนได้ และเห็นว่าควรให้ความไว้วางใจได้ โสวจัสสกรณธรรม มีในตรงข้ามกับโทวจัสสกรณธรรม16ดังกล่าวแล้ว วิธีแก้ไขตนไม่ให้เป็นคนว่ายากสอนยาก พระมหาโมคคัลลานะกล่าวสอนภิกษุทั้งหลายต่อไปว่า ทางหนึ่งคือใช้วิธีเอาใจเขามาใส่ใจเรา อนุมานวิธีเช่น การที่เป็นคนมีความปรารถนาอันชั่ว ลุอำนาจแห่งความปรารถนาอันชั่วนั้นตนเองก็ไม่ชอบถ้าตนเป็นคนอย่างนั้นคนอื่นก็ต้องไม่ชอบเหมือนกันดังนี้เป็นต้น อีกอย่างหนึ่งคือใช้วิธีพิจารณาตนเองเช่นพิจารณาว่าตนเองมีความปรารถนาชั่วลุอำนาจแห่งความปรารถนาอันชั่วหรือไม่ถ้าเห็นว่าตนมีความปรารถนาอันชั่วลุอำนาจแห่งความปรารถนาอันชั่วก็ควรพยายามเพื่อละอกุศลธรรมนั้นเสีย แต่ถ้าพิจารณาเห็นว่าตัวเองไม่ใช่คนอย่างนั้นก็ให้อยู่อย่างมีปีติและปราโมทย์มันฝึกจิตให้อยู่ในกุศลธรรมที่ตนมีทั้งกลางวันและกลางคืน พระเถระกล่าวให้เห็นชัดขึ้นด้วยข้ออุปมาว่า เหมือนหนุ่มสาววัยรุ่นกำดัด กำลังรักสวยรักงามเมื่อส่องดูเงาหน้าตนในกระจกเงาหรือในภาชนะน้ำใส เห็นธุลีหรือสิวบนใบหน้าก็จะพยายามจัดการให้ธุลีหรือสิวนั้นหายไป แต่ถ้าไม่เห็นธุลีหรือสิวเลยก็จะพอใจว่าเป็นลาภของเรา ใบหน้าของเราสะอาดหมดจด ภิกษุก็เหมือนกันถ้าพิจารณาเห็นว่าอกุศลธรรมยังมีอยู่ในตนก็ควรพยายามที่จะละอกุศลธรรมนั้นให้ได้ ถ้าเห็นว่าอกุศลธรรมทั้งหลายนั้นตนละได้แล้วก็ให้อยู่อย่างมีปีติและปราโมทย์ มันคิดมันตรึกตรองในกุศลธรรมทั้งหลายทั้งกลางวันและกลางคืน จบอนุมานสูตร อนุมานสูตร เหตุที่ภิกษุเป็นผู้ว่ายากสอนยาก ที่เพสกะลาวัน ใกล้ตำบลสูงสุมารคิระ แคว้นภัคคะ วันหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะเรียกภิกษุทั้งหลายมาพร่ำสอนเรื่องการทำตนเป็นผู้ว่ายากสอนยากและการทำตนเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายดังนี้ แม้ภิกษุจะได้ปวารณาตนให้ภิกษุอื่นว่ากล่าวตนได้ แต่เธอเป็นคนว่ายาก ประกอบด้วยธรรมที่ทำให้เป็นคนว่ายากไม่อดทนต่อคำพร่ำสอนโดยเคารพ เพื่อนพรหมจรรย์จึงไม่คิดว่าจะกล่าวพร่ำสอนและไม่คิดให้ความไว้วางใจในตัวเธอได้ เหตุที่ทำให้คนว่ายากสอนยากหรือโทวจัสสกรณธรรมนั้นมี16อย่างคือ 1. มีความปรารถนาที่ชั่ว ลุอำนาจแห่งความปรารถนาอันชั่วนั้น 2. เป็นคนยกตนข่มผู้อื่น 3. เป็นคนมักโกรธถูกความโกรธครอบงำจิต 4. เป็นคนมักโกรธผูกโกรธโดยมีความโกรธเป็นเหตุ 5. เป็นคนมักโกรธระแวงจัดโดยมีความโกรธเป็นเหตุ 6. เป็นคนมักโกรธชอบใช้วาจาล่อแหลมให้โกรธ 7. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ให้ฟ้องก็โต้เถียงโจทย์ 8. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ฟ้องก็รุกรานโจทย์ 9. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ฟ้องก็ปรักปรำโจทย์ 10. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ฟ้องก็พูดกลบเกลื่อนพูดนอกเรื่องแสดงความโกรธความมุ่งร้ายความไม่เชื่อฟังให้ปรากฏ 11. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ฟ้องก็เลี่ยงหลบไม่ชี้แจงความประพฤติของตน 12. เป็นคนลบหลู่ตีเสมอ 13. เป็นคนริษยาตระหนี่ 14. เป็นคนโอ้อวดเจ้าเล่ห์ 15. เป็นคนกระด้างดูหมิ่นผู้อื่น 16. เป็นคนถือแต่ความเห็นของตนถือรั้นหัวชนฝา พระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า แม้ภิกษุจะไม่ได้ปวารณาให้ใครว่ากล่าวตนได้แต่เธอเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายประกอบด้วยโสวจัสสกรณธรรม มีคุณสมบัติเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายเป็นคนอดทนตั้งใจรับฟังคำพร่ำสอน เพื่อนพรหมจรรย์ต่างก็จะเห็นว่าควรว่ากล่าวได้พร่ำสอนได้และเห็นว่าควรให้ความไว้วางใจได้ โสวจัสสกรณธรรมมีในตรงข้ามกับโทวจัสสกรณธรรม16ดังกล่าวแล้ว วิธีแก้ไขตนไม่ให้เป็นคนว่ายากสอนยาก พระมหาโมคคัลลานะกล่าวสอนภิกษุทั้งหลายต่อไปว่า ทางหนึ่งคือใช้วิธีเอาใจเขามาใส่ใจเรา อนุมานวิธีเช่น การที่เป็นคนมีความปรารถนาอันชั่ว ลุอำนาจแห่งความปรารถนาอันชั่วนั้นตนเองก็ไม่ชอบถ้าตนเป็นคนอย่างนั้นคนอื่นก็ต้องไม่ชอบเหมือนกันดังนี้เป็นต้น อีกอย่างหนึ่งคือใช้วิธีพิจารณาตนเองเช่นพิจารณาว่าตนเองมีความปรารถนาชั่วลุอำนาจแห่งความปรารถนาอันชั่วหรือไม่ถ้าเห็นว่าตนมีความปรารถนาอันชั่วลุอำนาจแห่งความปรารถนาอันชั่วก็ควรพยายามเพื่อละอกุศลธรรมนั้นเสีย แต่ถ้าพิจารณาเห็นว่าตัวเองไม่ใช่คนอย่างนั้นก็ให้อยู่อย่างมีปีติและปราโมทย์มันฝึกจิตให้อยู่ในกุศลธรรมที่ตนมีทั้งกลางวันและกลางคืน พระเถระกล่าวให้เห็นชัดขึ้นด้วยข้ออุปมาว่า เหมือนหนุ่มสาววัยรุ่นกำดัด กำลังรักสวยรักงาม เมื่อส่องดูเงาหน้าตนในกระจกเงาหรือในภาชนะน้ำใส เห็นธุลีหรือสิวบนใบหน้า ก็จะพยายามจัดการให้ธุลีหรือสิวนั้นหายไป แต่ถ้าไม่เห็นธุลีหรือสิวเลย ก็จะพอใจว่าเป็นลาภของเรา ใบหน้าของเราสะอาดหมดจด ภิกษุก็เหมือนกัน ถ้าพิจารณาเห็นว่าอกุศลธรรมยังมีอยู่ในตน ก็ควรพยายามที่จะละอกุศลธรรมนั้นให้ได้ ถ้าเห็นว่าอกุศลธรรมทั้งหลายนั้นตนละได้แล้ว ก็ให้อยู่อย่างมีปีติและปราโมทย์ มันคิดมันตรึกตรองในกุศลธรรมทั้งหลายทั้งกลางวันและกลางคืน จบอนุมานสูตร อนุมานสูตร เหตุที่ภิกษุเป็นผู้ว่ายากสอนยาก ที่เพสกะลาวัน ใกล้ตำบลสูงสุมารคิระ แคว้นภัคคะ วันหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะเรียกภิกษุทั้งหลายมาพร่ำสอนเรื่องการทำตนเป็นผู้ว่ายากสอนยาก และการทำตนเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายดังนี้ แม้ภิกษุจะได้ปวารณาตนให้ภิกษุอื่นว่ากล่าวตนได้ แต่เธอเป็นคนว่ายาก ประกอบด้วยธรรมที่ทำให้เป็นคนว่ายาก ไม่อดทนต่อคำพร่ำสอนโดยเคารพ เพื่อนพรหมจรรย์จึงไม่คิดว่าจะกล่าวพร่ำสอนและไม่คิดให้ความไว้วางใจในตัวเธอได้ เหตุที่ทำให้คนว่ายากสอนยาก หรือโทวจัสสกรณธรรมนั้นมี16อย่างคือ 1. มีความปรารถนาที่ชั่ว ลุอำนาจแห่งความปรารถนาอันชั่วนั้น 2. เป็นคนยกตนข่มผู้อื่น 3. เป็นคนมักโกรธ ถูกความโกรธครอบงำจิต 4. เป็นคนมักโกรธผูกโกรธโดยมีความโกรธเป็นเหตุ 5. เป็นคนมักโกรธระแวงจัดโดยมีความโกรธเป็นเหตุ 6. เป็นคนมักโกรธชอบใช้วาจาล่อแหลมให้โกรธ 7. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ให้ฟ้องก็โต้เถียงโจทย์ 8. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ฟ้องก็รุกรานโจทย์ 9. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ฟ้องก็ปรักปรำโจทย์ 10. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ฟ้องก็พูดกลบเกลื่อน พูดนอกเรื่อง แสดงความโกรธความมุ่งร้าย ความไม่เชื่อฟังให้ปรากฏ 11. ถูกภิกษุอื่นเป็นโจทย์ฟ้องก็เลี่ยงหลบไม่ชี้แจงความประพฤติของตน 12 เป็นคนลบหลู่ตีเสมอ 13 เป็นคนริษยาตระหนี่ 14 เป็นคนโอ้อวดเจ้าเล่ห์ 15 เป็นคนกระด้างดูหมิ่นผู้อื่น 16 เป็นคนถือแต่ความเห็นของตน ถือรั้นหัวชนฝา พระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า แม้ภิกษุจะไม่ได้ปวารณาให้ใครว่ากล่าวตนได้ แต่เธอเป็นคนว่าง่ายสอนง่าย ประกอบด้วยโสวจัสสกรณธรรม มีคุณสมบัติเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย เป็นคนอดทน ตั้งใจรับฟังคำพร่ำสอน เพื่อนพรหมจรรย์ต่างก็จะเห็นว่าควรว่ากล่าวได้พร่ำสอนได้ และเห็นว่าควรให้ความไว้วางใจได้ โสวจัสสกรณธรรม มีในตรงข้ามกับโทวจัสสกรณธรรม 16 ดังกล่าวแล้ว วิธีแก้ไขตนไม่ให้เป็นคนว่ายากสอนยาก พระมหาโมคคัลลานะกล่าวสอนภิกษุทั้งหลายต่อไปว่า ทางหนึ่งคือ ใช้วิธีเอาใจเขามาใส่ใจเรา อนุมานวิธีเช่น การที่เป็นคนมีความปรารถนาอันชั่ว ลุอำนาจแห่งความปรารถนาอันชั่วนั้น ตนเองก็ไม่ชอบ ถ้าตนเป็นคนอย่างนั้น คนอื่นก็ต้องไม่ชอบเหมือนกัน ดังนี้เป็นต้น อีกอย่างหนึ่งคือ ใช้วิธีพิจารณาตนเอง เช่น พิจารณาว่าตนเองมีความปรารถนาชั่ว ลุอำนาจแห่งความปรารถนาอันชั่วหรือไม่ ถ้าเห็นว่าตนมีความปรารถนาอันชั่ว ลุอำนาจแห่งความปรารถนาอันชั่ว ก็ควรพยายามเพื่อละอกุศลธรรมนั้นเสีย แต่ถ้าพิจารณาเห็นว่าตัวเองไม่ใช่คนอย่างนั้น ก็ให้อยู่อย่างมีปีติและปราโมทย์ มันฝึกจิตให้อยู่ในกุศลธรรมที่ตนมีทั้งกลางวันและกลางคืน พระเถระกล่าวให้เห็นชัดขึ้นด้วยข้ออุปมาว่า เหมือนหนุ่มสาววัยรุ่นกำดัด กำลังรักสวยรักงาม เมื่อส่องดูเงาหน้าตนในกระจกเงา หรือในภาชนะน้ำใส เห็นธุลีหรือสิวบนใบหน้า ก็จะพยายามจัดการให้ธุลีหรือสิวนั้นหายไป แต่ถ้าไม่เห็นธุลีหรือสิวเลย ก็จะพอใจว่าเป็นลาภของเรา ใบหน้าของเราสะอาดหมดจด ภิกษุก็เหมือนกัน ถ้าพิจารณาเห็นว่าอกุศลธรรมยังมีอยู่ในตน ก็ควรพยายามที่จะละอกุศลธรรมนั้นให้ได้ ถ้าเห็นว่าอกุศลธรรมทั้งหลายนั้นตนละได้แล้ว ก็ให้อยู่อย่างมีปีติและปราโมทย์ มันคิดมันตรึกตรองในกุศลธรรมทั้งหลายทั้งกลางวันและกลางคืน จบอนุมานสูตร